สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าติดตามมาก ๆ ค่ะ เกิดขึ้นที่ประเทศลาวเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง ที่แขวงคำม่วนค่ะ
ครับผม
แต่ความไม่ธรรมดาของเรื่องนี้ก็คือข้อกล่าวหาที่ตามมาเนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่ คนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ก็คือผู้บังคับบัญชาโดยตรงของตำรวจท่านนั้นเองค่ะ
ใช่ครับ เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้ง่าย ๆ เลย
อือหือ จริงค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อผู้ที่มีหน้าที่รักษากฎหมายเนี่ยกลับกลายเป็นศูนย์กลางของข้อสงสัยในคดีร้ายแรงซะเอง
วันนี้เราเลยจะมาลองพิจารณาข้อมูลจากแหล่งข่าวหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นที่มาของคำถามมากมายเลย นั่นก็คือโพสต์จากเพจ Facebook ที่ชื่อว่าข่าวสด News Fresh ค่ะ เพจนี้คนติดตามเยอะมากนะคะ
ครับ เพจนี้ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ใช่ค่ะ แล้วโพสต์เนี้ยเขาก็นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับคดีเสียชีวิตของร้อยตำรวจโทเคนสี พร้อมกับตั้งข้อสังเกต แล้วก็มีข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจ ลองทำความเข้าใจโครงสร้างของข้อสงสัยต่างๆ ที่เพจข่าวสด News Fresh เขาได้นำเสนอออกมานะครับ
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าเพจนี้เขาสร้างเรื่องหรือวาง narrative ยังไง จากข้อมูลที่เขามีอยู่
อ๋อ
เพื่อให้เราเห็นภาพรวมว่าประเด็นไหนบ้างที่ถูกหยิบยกขึ้นมา และมันถูกนำเสนอในลักษณะไหนนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องเลยดีกว่า ข้อกล่าวหาหลักๆ ที่ปรากฏในโพสต์ของเพจข่าวสดเนี่ย เขาบอกค่อนข้างชัดเลยนะคะว่าเจอตัวผู้ต้องสงสัยในคดีการเสียชีวิตของรตทเคนสีแล้ว
ครับ แล้วจุดที่มันน่าสนใจ หรืออาจจะเรียกว่าน่าตกใจก็ได้ คือผู้ที่เพจเขาชี้เป้าว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย คือพันตำรวจเอกจันชัยนันทวงศ์
ค่ะ
ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าตำรวจแขวงคำม่วน ก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้เสียชีวิตนั่นเอง
โอ้โห
ข้อกล่าวหาตามที่เพจนำเสนอนี้รุนแรงมากนะครับ คือเขาอ้างว่าท่านผู้พันเนี่ยเป็นคนสั่งการให้สังหารลูกน้องตัวเองเลย
โหแรงมากจริง ๆ ค่ะ ในโพสต์นี่ใช้คำแบบดุเดือดเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตำรวจฆ่าตำรวจเอง หรือนักฆ่าในเครื่องแบบอะไรแบบนี้
ครับผม
คำพวกนี้มันไม่ใช่แค่พาดหัวธรรมดา แต่มันชี้นำไปทางข้อกล่าวหาต่อผู้บังคับบัญชาแบบชัดเจนเลย
ใช่ครับ คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาตรงนี้คือ ผลกระทบของข้อกล่าวหาแบบนี้นะครับ การที่นายตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับการตายของลูกน้องตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดาแต่มันเป็นการตั้งคำถามถึงการใช้อำนาจ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ในองค์กร แล้วก็ความน่าเชื่อถือของหน่วยงานผู้รักษากฎหมายไปเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆครับ
ทีนี้ค่ะ เพจข่าวสดเขาไม่ได้กล่าวหาลอยๆนะคะ เขามีการนำเสนอสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยของผู้บังคับบัญชา มาสนับสนุนข้อกล่าวหาเขาด้วย
ครับ
ประเด็นแรกที่เพจยกมาเลยก็คือ สิ่งที่เขามองว่าเป็นการขาดความกระตือรือร้น แล้วก็ดูเหมือนจะล่าช้าในการดำเนินการหลังจากที่รตทเคนสีหายตัวไปค่ะ
ครับ ตามข้อมูลที่เพจเขานำเสนอนะครับ ก็คือตั้งแต่รตทเคนสีหายตัวไปเนี่ย ผู้บังคับบัญชาคือพตอจันชัย ไม่ได้แสดงท่าทีในการติดตามค้นหาอย่างจริงจัง หรือไม่ได้ทำในสิ่งที่เพจมองว่าควรจะต้องทำในสถานการณ์แบบนั้น
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการแจ้งข่าวให้สาธารณชนรู้เลย หรือว่าประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ให้มาช่วยค้นหาอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหายตัวไปนะคะ
อืม
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ที่ต้องรีบดำเนินการ แล้วก็น่าจะต้องเปิดเผยในระดับหนึ่งเลย
ครับ และประเด็นที่เพจเขาเน้นย้ำมากๆ ก็คือเรื่องของเวลา
เวลา
ครับ เขาอ้างว่ากว่าจะพบศพแล้วก็ส่งมอบให้ญาตินำไปทำพิธีเนี่ย มันผ่านไปนานถึง 2 เดือนเลยนะครับ
2 เดือน
ใช่ครับ ทั้งๆที่มีข้อมูลที่เขาระบุมาว่า จุดที่เจอศพเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบริเวณที่รตทเคนสีหายตัวไปเท่าไหร่เลย
โห 2 เดือนนี่นานมากนะคะ แล้วพฤติกรรมพวกนี้ทั้งเรื่องไม่แจ้งข่าวเรื่องความล่าช้าอะไรต่างๆ เนี่ย ทางเพจข่าวสด News Fresh เขาตีความหรือว่าชี้ให้เห็นนัยยะอะไรบ้างคะ
คือถ้าเรามองตามแนวทางที่เพจเขานำเสนอนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยถูกหยิบขึ้นมาเพื่อสร้างความสงสัยโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
เพจเขาชี้ว่าความไม่กระตือรือร้น และก็ความล่าช้าที่มันดูผิดปกตินิดหน่อยเนี่ยอาจจะมองได้สองทาง
ยังไงคะ
ทางแรกก็อาจจะสะท้อนว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพ หรือความปลอดภัยของลูกน้องเท่าที่ควร ซึ่งแค่นี้มันก็ดูผิดปกติสำหรับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับ
อืม ก็จริงค่ะ
แล้วอีกทางหนึ่งล่ะคะ ดูเหมือนจะเป็นทางที่เพจเขาเน้นมากกว่าหรือเปล่า
อีกทางหนึ่งเนี่ยมันสอดคล้องกับข้อกล่าวหาหลักเลยครับ คือการตีความไปว่าความล่าช้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ไม่ใส่ใจ แต่อาจจะ จงใจหรือเปล่า
จงใจครับ จงใจเพื่อซื้อเวลา หรือว่าทำให้กระบวนการสืบสวนมันช้าออกไป ซึ่งมันก็จะส่งผลให้หลักฐานสำคัญสำคัญบางอย่าง
อ๋อ
ที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงสาเหตุการตายจริง ๆ หรือตัวคนร้ายเนี่ย มันอาจจะเลือนหายไปตามเวลา หรืออาจจะถูกทำลายไปก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ คือเพจเขาใช้ประเด็นเรื่องความล่าช้านี้ เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นในการสร้างความสงสัยในตัวผู้บังคับบัญชา
ใช่ครับ
ซึ่งพอฟังแบบนี้มันก็เป็นจุดที่ทำให้คนอ่านเริ่มเอ๊ะ ได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะเมื่อเอาไปรวมกับประเด็นถัดไปที่ทางเพจยกมา อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือเรื่องของการไม่ชันสูตรพลิกศพค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ถือเป็นอีกเสาหลักสำคัญเลยในโครงเรื่องที่เพจเขานำเสนอออกมา
ค่ะ
ตามข้อมูลที่เพจให้มาเนี่ยนะครับ พอเจอศพร้อยทรทเคนสีแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็แค่ถ่ายรูปสภาพศพที่เกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วก็บรรจุศพลงโลงส่งให้ญาติทันทีเลย โดยที่ตามที่เพจอ้างนะ คือไม่มีการชันสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดเลยครับ
อ้าว
ทั้งๆที่มันเป็นคดีที่มีการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ ซึ่งปกติต้องมีกระบวนการนี้
การข้ามขั้นตอนสำคัญอย่างการชันสูตรศพไปเนี่ยทางเพจเขาใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในการสร้างข้อสงสัยยังไงต่อคะ
การตัดสินใจไม่ชันสูตรพลิกศพเนี่ยย้ำอีกทีว่าตามที่เพจอ้างนะครับ มันกลายเป็นจุดที่ตอกย้ำความสงสัยเดิมที่มีอยู่ได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
เพจเขานำเสนอในลักษณะที่ว่า การทำแบบนี้มันทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า เอ้าทำไมถึงไม่ทำล่ะ
ใช่ ทำไมล่ะคะ
แล้วเขาก็ชี้นำให้สังคมหรือคนที่ตามเพจเนี่ย ตีความไปได้เลยว่า ผู้มีอำนาจอาจจะกำลังกังวลอะไรบางอย่างหรือเปล่า
กังวล
ครับ กังวลว่าถ้าชันสูตรอย่างละเอียดแล้วเนี่ย จะไปเจอหลักฐานที่ไม่ต้องการให้ใครเห็นเข้า เช่น สาเหตุการตายจริง ๆ หรือว่าร่องรอยที่อาจจะบ่งชี้ว่าถูกทำร้าย
อ๋อ ซึ่งมันอาจจะสาวไปถึงตัวคนทำได้
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย
เหมือนกับว่าการไม่ชันสูตรเนี่ยถูกเพจนำเสนอให้เป็นเหมือนเครื่องหมายเลยว่า นี่คือความพยายามจะปิดบังความจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ในมุมมองที่เพจนำเสนอนะครับ การชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่จะให้คำตอบสำคัญได้เยอะมาก
ค่ะ ทั้งสาเหตุการตาย เวลาตาย
ใช่ครับ
ลักษณะบาดแผล หรือมีสารพิษอะไรตกค้างหรือเปล่า การที่เพจอ้างว่าขั้นตอนนี้ถูกข้ามไปเฉยๆเนี่ย มันก็เลยถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนแนวคิดที่ว่าอาจจะมีความพยายามปกปิดข้อเท็จจริงบางอย่างเอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้
เข้าใจค่ะ นอกจากเรื่องความล่าช้าแล้วก็การไม่ชันสูตรศพแล้วนะครับ ยังมีอีกประเด็นที่เพจข่าวสด News Fresh เขาหยิบมานำเสนอได้น่าสนใจมาก แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานที่จับต้องได้มากขึ้นด้วย นั่นคือเรื่องหมวกค่ะ
ค่ะ
ครับประเด็นเรื่องหมวกนี้ก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ ตามข้อมูลที่เพจนำเสนอเนี่ยเขาค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะว่า มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าเป็นการฆาตกรรมแน่นอน
ค่ะ
และหลักฐานชิ้นสำคัญที่เพจอ้างถึง ก็คือหมวกที่พบบนร่างของผู้เสียชีวิต ตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
แล้วความผิดปกติของหมวกมันอยู่ตรงไหนล่ะคะ
จุดที่เพจเขาชี้ให้เป็นปริศนาเลยคือจำนวนหมวกครับ
จำนวน
ใช่ครับ เพจอ้างว่าพบหมวกถึง2ใบ วางอยู่บนร่างของรตท.เคนสี
2ใบเลยเหรอคะ
ครับผม จากนั้นเพจก็ตั้งคำถามเชิงตรรกะง่ายๆ แต่ ค่อนข้างทรงพลังขึ้นมาเลยว่า มันเป็นไปได้ยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่คนคนเดียวจะสวมหมวก2ใบซ้อนกันในเวลาเดียวกันนะครับ
เออ จริงด้วยค่ะ พอนึกภาพตามแล้วมันยากจริงๆค่ะ แล้วคำถามที่เพจเขาต้องการให้คนอ่านสงสัยต่อคืออะไรคะ
คำถามที่ตามมาทันทีเลยแล้วเพจก็เน้นย้ำมากๆคือแล้วหมวกใบที่2เนี่ยมันเป็นของใครกันแน่
นั่นสิคะ
มันมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แล้วที่สำคัญเลยคือทำไมประเด็นนี้ถึงไม่มีคำชี้แจงที่มันชัดเจนออกมาจากทางเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบคดีเลยอันนี้คือตามที่เพจอ้างนะครับ
อืม
การที่มีวัตถุที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่ในที่เกิดเหตุแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความไม่ชอบมาพากลไปเลยโดยปริยาย
แสดงว่าการมีหมวกใบที่2อยู่ตรงนั้น แล้วก็การที่ไม่มีคำอธิบายที่น่าพอใจเนี่ย ถูกเพจนำมาใช้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์อีกตัว เพื่อเสริมภาพความน่าสงสัยให้มันชัดขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับในการสร้างเรื่องเล่าของเพจข่าวสด News Fresh เนี่ยการมีอยู่ของหมวกใบที่2ที่อธิบายไม่ได้มันกลายเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่จับต้องได้
ค่ะ
แล้วก็ถูกนำมาใช้เพื่อตอกย้ำว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆในที่เกิดเหตุแล้วการที่ไม่มีคำอธิบายเนี่ยก็ถูกตีความไปในทางของการปกปิดหรือความไม่โปร่งใสในการจัดการคดีตามมุมมองที่เพจเขาต้องการจะสื่อออกมาครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ พอเราลองเอาองค์ประกอบต่างๆ ที่เพจข่าวสด News Fresh เขาได้นำเสนอมาลองประกอบกันดู ทั้งเรื่องความล่าช้าที่ถูกตีความว่าน่าสงสัย การข้ามขั้นตอนชันสูตรศพ แล้วก็ปริศนาหมวก2ใบเนี่ย ภาพรวมของเรื่องราวที่เพจนี้สร้างขึ้นมา มันเป็นยังไงคะ
ครับถ้าเรามองจากเลนส์ของเพจข่าวสด News Fresh อย่างเดียวนะครับโดยที่เรายังไม่ได้พิจารณาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆเลยเนี่ย การเชื่อมโยงประเด็นทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันมันก่อร่างสร้างเป็น narrative หรือเรื่องเล่าที่ค่อนข้างมีทิศทางชัดเจนเลยครับคือพฤติกรรมต่างๆที่มันดูไม่สมเหตุสมผลในสายตาของเพจไม่ว่าจะเป็นความล่าช้าที่อาจจะตีความว่าเป็นการซื้อเวลา
อืม
การหลีกเลี่ยงขั้นตอนสำคัญอย่างการชันสูตรที่อาจจะไปเปิดโปงความจริงที่ไม่ต้องการให้รู้
ค่ะ
และการปรากฏตัวของหลักฐานที่ผิดปกติอย่างหมวกใบที่2ซึ่งไม่มีคำอธิบาย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยถูกนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันเพื่อสนับสนุนข้อกล่าวหาหลักที่ว่าผู้บังคับบัญชาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
โห
หรืออย่างน้อยที่สุดก็อาจจะมีความพยายามที่จะปกปิดข้อเท็จจริงบางอย่าง เกี่ยวกับการเสียชีวิตของรตทเคนสีครับ
ซึ่งภาพรวมที่เพจสร้างขึ้นมานี้ มันไปสอดรับกับข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ที่ว่าตำรวจฆ่าตำรวจเองนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นต่างๆ เนี่ยถูกคัดเลือกแล้วก็นำเสนอในลักษณะที่มุ่งไปสู่ข้อสรุปนั้นเลย อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เราต้องเน้นย้ำอย่างยิ่งยวดเลย และเป็นหัวใจสำคัญของการพูดคุยของเราในวันนี้ก็คือ
ค่ะสำคัญมาก
ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้นำมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันในวันนี้เนี่ยล้วนมาจากแหล่งข้อมูลเดียวคือโพสต์บนเพจ Facebook ข่าวสด News Fresh นะครับ
ค่ะ
ตามที่เราได้รับข้อมูลมา เราไม่ได้มีข้อมูลยืนยันจากทางการลาว หรือข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ มาเปรียบเทียบหรือมาหักล้างณจุดนี้นะครับ
จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ คือเรากำลังพยายามทำความเข้าใจโครงสร้างของข้อกล่าวหา แล้วก็ข้อสงสัยต่างๆ ตามที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการไปตัดสินข้อเท็จจริงของคดีแต่อย่างใดนะคะ
ถูกต้องครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อมูลจากแหล่งเดียวก็ตามนะครับ กรณีก็ยังคงความน่าสนใจแล้วก็ชวนให้ติดตามอย่างมาก
ค่ะ
เพราะมันสะท้อนถึงสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ คือการที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงในองค์กรตำรวจเนี่ยตกเป็นเป้าของข้อกล่าวหาในคดีฆาตกรรมลูกน้องตัวเอง
อือหือ
ซึ่งไม่ว่าข้อเท็จจริงสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ การตั้งคำถาม การสร้างข้อสงสัยที่เกิดขึ้น ผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างเพจนี้เนี่ย มันก็ได้ก่อให้เกิดแรงกระเพื่อม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นไปแล้วในระดับหนึ่งครับ
จริงค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้ใช้เวลาสำรวจ แล้วก็ทำความเข้าใจประเด็นข้อสงสัยต่างๆ ที่มาจากข้อมูลของเพจ ข่าวสด News Fresh เกี่ยวกับการเสียชีวิตของร้อยตำรวจโทเคนศรีแล้วก็ข้อกล่าวหาต่อพันตำรวจเอกจันชัยนันทวงศ์กันไปพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
ทั้งประเด็นเรื่องความล่าช้า การไม่ชันสูตรศพ แล้วก็ปริศนาเรื่องหมวกสองใบค่ะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถูกเพจเขานำเสนอเพื่อสร้างน้ำหนักให้กับข้อกล่าวหาที่ว่าผู้บังคับบัญชามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ โดยเราก็ขอย้ำอีกครั้งว่า นี่คือการวิเคราะห์โครงสร้างเรื่องเล่า แล้วก็ตรรกะจากข้อมูลที่เรามีคือโพสต์จากเพจดังกล่าวเท่านั้นครับ
ค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยค่ะ เป็นคำถามที่ต่อยอดมาจากข้อมูลที่เราได้คุยกันไป แต่ว่าไม่ได้มีคำตอบชัดเจนในแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการคิดต่อ หรืออาจจะลองมองหาข้อมูลในมุมอื่น ๆ เพิ่มเติมดูค่ะ
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
จากข้อมูลที่เพจชั้นนำเสนอเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆ ที่ดูเหมือนจะขาดหายไปหรือว่าล่าช้า อย่างเช่นการไม่ชันสูตรศพเนี่ย คำถามที่น่าคิดก็คือ โดยปกติแล้วกระบวนการสืบสวนสอบสวนในคดีลักษณะนี้ที่มีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำเนี่ย ควรจะมีขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วเมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่เพจข่าวสดนำเสนอมา ขั้นตอนเหล่านั้นมันดูเหมือนจะแตกต่าง หรือว่าขาดหายไปจากมาตรฐานทั่วไปที่เราพอจะนึกภาพออกยังไงบ้างคะ คำถามนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบตายตัวนะคะ แต่เพื่อชวนให้ลองคิดเปรียบเทียบดูค่ะ
อื เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันช่วยกระตุ้นให้เราตั้งคำถามกับข้อมูลที่เราได้รับมา ว่าสิ่งที่เพจเขานำเสนอว่าผิดปกติเนี่ย มันผิดปกติจริง ๆ หรือเปล่า เมื่อเทียบกับหลักปฏิบัติทั่วไปในการสืบสวนคดีอาชญากรรม
ค่ะ
การจะพิจารณาประเด็นนี้ได้เนี่ย อาจจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม หรืออาจจะต้องไปเปรียบเทียบกับกรณีศึกษาอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กัน ซึ่งมันก็อยู่นอกเหนือขอบเขตข้อมูลที่เรามีในวันนี้นะครับ แต่ว่าเป็นแนวทางที่ดีมาก ๆ ในการคิดต่อครับ
หรืออีกคำถามหนึ่งค่ะ ที่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องหลักฐาน อย่างเรื่องหมวกที่เพจเขาใช้เป็นจุดขายสำคัญเลยคำถามที่น่าสนใจก็คือ นอกเหนือจากหมวกสองใบที่ดูไม่สมเหตุสมผลแล้วเนี่ย ในทางนิติวิทยาศาสตร์ หรือการสืบสวนคดีฆาตกรรม โดยเฉพาะคดีที่อาจจะมีความซับซ้อน หรือมีผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้มีอำนาจเนี่ย ปกติแล้วเขาควรจะให้ความสำคัญกับหลักฐานประเภทไหนอีกบ้างคะ
ครับ
แล้วการมีอยู่หรือการไม่มีอยู่ของหลักฐานเหล่านั้น ซึ่งเพจเขาอาจจะไม่ได้พูดถึง มันจะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของรูปคดีได้ยังไงบ้าง
โอ้คำถามนี้ก็ชวนให้คิดไปไกลกว่าแค่ข้อมูลที่เพจเขานำเสนอมาเลยนะครับ
ค่ะ
มันทำให้เราตระหนักได้ว่า ในการสืบสวนจริง ๆ เนี่ย มันยังมีหลักฐานอีกมากมายหลายประเภทเลยนะครับ ทั้งหลักฐานทางกายภาพอื่น ๆ เช่น ลายนิ้วมือ DNA หรือวัตถุพยานแวดล้อมอื่นๆ
อืม
หรือแม้กระทั่งหลักฐานดิจิทัล พยานบุคคล การพิจารณาว่ามีหลักฐานอะไรบ้างที่ควรจะต้องถูกเก็บรวบรวม แล้วก็วิเคราะห์ในคดีลักษณะนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยประเมินได้ด้วยว่า ข้อมูลที่เพจนำเสนอมานั้น มันครอบคลุม หรือว่าให้น้ำหนักกับบางประเด็นมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็หวังว่าคำถามเหล่านี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดการค้นคว้าแล้วก็มุมมองที่หลากหลายมากขึ้น เกี่ยวกับกรณีที่น่าติดตามนี้ รวมถึงสถานการณ์อื่น ๆ ที่อาจจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกประเด็นของเราก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ